ยินดีต้อนรับสู่ Atxiz Channel วันนี้จะเป็นการแข่งขัน Majorette Championship Tournament 2021 มีรถ Majorette เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 16 คันด้วยกันครับ แบ่งออกเป็น 4 ทีมครับ ทีมที่ 1 นิสสัน มีคุณอนนท์แสงกระจ่าง คุณพลสิทธิ์ คุณอัครพล และคุณยานเดชครับ ทีมที่ 2 เป็นเมอร์เซเดสครับ คุณสุรเดช คุณภูธรแก้วแสง คุณธนิต คุณวีรพัฒน์พุ่มพวง ทีมที่ 3 เป็นดอสครับ คุณสุขสิทธิ์ คุณยอดชาย คุณอิสวงศ์ คุณเป้อนุชาครับ ทีมสุดท้ายครับ เป็นปอร์เช่ คุณณัฐพล คุณพัทยา คุณเฉลิมเกียรติ และคุณชัยวุฒิแฟรี่ครับ การแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 สายครับ สาย A และสาย B แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันครับ การแข่งขันในกลุ่มที่ 1 ครับ จะมีรถ Mercedes AMG GTR ครับ Porsche 911 GT3 RS Dodge Viper และ Nissan Cefiro A31 Majorette Nissan Cefiro A31 Majorette Mercedes AMG GTR Majorette Dodge Viper Majorette Porsche 911 GT3 RS ตารางการแข่งขันนะครับ แบ่งออกเป็น 4 เลสนะครับ เรามาชมการแข่งขันรอบที่ 1 กันครับ เรสที่ 1 ดอทกับนิสสันอยู่หน้านะครับ ครั้งแรกนี้นะครับ ออกตัวไปแล้วครับ นี่ครับ โหนิสสันออกตัวนำมาเลยครับ โค้งแรก นิสสันนำมาครับ โอ้โห ทิ้งเพื่อนๆเลยครับ นิสสันเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ 3.70 วินาทีครับ คุณอนนท์ครับ ผู้ขับขี่นิสสัน คุณอนนท์เข้าเส้นชัยด้วยเวลา 3.70 วินาทีครับ ดูภาพช้าครับ คุณอนนท์ออกตัวนำเลยครับ โค้งแรกก็ทิ้งเพื่อนๆแล้วครับ ตามด้วยคุณณัฐพลครับ พอสขันสีฟ้าครับ เข้าเป็นที่หนึ่งครับ ตามด้วยคุณณัฐพลครับ และก็คุณสุขสิทธิ์ ตามด้วยเบนซ์ครับของคุณสุรเดชครับ สกอร์ออกมาแล้วครับ คุณอานนท์ได้5คะแนนครับ ตามด้วยคุณณัฐพลครับ มาดูเลขที่2กันดีกว่าครับ เบนซ์อยู่ข้างหน้านะครับคู่กับดอทครับ ออกตัวไปแล้วครับ ไม่ครับโค้งแรกว่าไงครับดอทยังคงนำครับคุณสุขสิทธิ์นำมาเลยครับโค้งที่2ผ่านมาแล้วครับแน่นอนครับเข้าเส้นชัยครับ 3.73 วินาทีครับ คุณสุขสิทธิ์เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับ ตามด้วยคุณอนนท์อันดับที่2ครับ ดูภาพช้ากันครับ โอ้โหดอทออกตัวได้ดีทีเดียวครับนิสสันนี่เบียดเบนซ์ครับ เบียดคุณสุรเดชครับนิสสัน คุณอนนท์ไม่ยอมให้คุณสุรเดชนำครับ เข้าที่2ครับคุณสุรเดชเข้าที่3ครับ แต่ว่าคุณณัฐพลครับ ไม่เข้าเส้นชัยครับ0คะแนนครับคุณณัฐพล ตอนนี้คุณอนนท์นะครับ ขับขี่นิสสันเซฟิโล คะแนนนำอยู่ครับมาดูเลขที่3ครับ คราวนี้คุณณัฐพลอยู่หน้านะครับ ออกตัวไปแล้วครับคุณณัฐพลกับคุณสุรเดช ว่ายังไงครับสองคันนี้ นำมาเลยครับคุณณัฐพลนำมาครับ เอาคุณสุรเดชครับคุณสุรเดชนำครับอ้าวโอ้โหดูไม่ทันครับ ยังไงกันครับ ถ้าดูจากภาพช้านี่คุณสุรเดชนะครับเบนซ์มอเตอร์โชว์ อันดับหนึ่งครับ เรามาดูภาพช้ากันดีกว่าครับ คุณสุรเดชนำมาครับโค้งแรกตามด้วยคุณณัฐพลครับฮอส อ้าวคุณอนนท์ครับโค้งที่2เสียหลัก เบนซ์นี่ครับขวางครับอ้าวดอท ยังไงครับ ดูไม่ทันจริงๆครับ ดูภาพช้าอีกรอบนึงครับ นี่ครับ เบนขวางครับ คุณณัฐพลชนครับเบนเข้าที่1ครับ คุณณัฐพลเข้าที่2ครับดอท คุณสุขสิทธิ์เข้าที่3ครับ ชัดเจนครับ ตามด้วยคุณอานนท์ครับเข้าที่4ครับ ตอนนี้คุณอานนท์นี่ยังคะแนนนำเท่ากันนะครับกับคุณสุขสิทธิ์ คุณอานนท์ได้9คะแนนคุณสุขสิทธิ์ได้9คะแนนครับ ตัดสินกันที่เลสที่4ครับ มาดูกันครับใคร จะเข้ารอบ semi-final ครับ ออกตัวไปแล้วครับโอ้โห คุณอนนท์ ออกตัวเร็วทีเดียวครับ เร็วมากครับ ดูครับโอ้โหมาคันเดียวครับ 3.65 วินาทีครับ โอ้โหเพื่อนๆหายไปหมดเลยครับ ดูครับ โอ้แน่นอนครับ ออกตัวทิ้งมาเลยครับ โอ้ นี่ครับถ้าใครติดตามชมการแข่งขันของผมมา จะทราบนะครับว่านิสสันเซเวโรมันเข้ากับสนามนี้มากครับ ไปดูคันอื่นๆกันครับ ไปไหนกันหมดครับอ้าวคุณสุขสิทธิ์ครับจอดอยู่ใต้ต้นไม้นี่ครับคุณสุขสิทธิ์ยังไงกันครับ อ้าวอีก2คันครับคุณสุรเดชกับคุณณัฐพลครับ ตอนนี้จอดรถคุยกันครับ จะเอายังไงกันดีครับ2คันนี้คุยกันแล้วครับ กอดคอกันตกรอบครับ นี่ครับ นิสสันซีวิโร่นะครับคุณอนนท์และคุณสุขสิทธิ์ครับ ได้เข้ารอบ semi-final ครับ นี่ครับโฉมหน้าของ อันดับหนึ่งของกลุ่มครับ คุณอนนท์แสงกระจ่างครับนิสสันเซเวโร A31 ครับ เป็นรถเหล็ก Majorette นะครับคันสีแดง สวยงามเลยทีเดียวครับ อันดับที่2ของกลุ่ม A1 ครับ Dodge Viper คุณสุขสิทธิ์ครับ เป็นรถเหล็ก Majorette เช่นเดียวกันครับ สีสวยเลยทีเดียวครับสีฟ้าโอ้โห สวยมากครับ Dodge Viper เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับ เอาละครับเราได้แล้วครับ2คันครับรอบ semi-final ครับ วันพรุ่งนี้ครับ จะเป็นการแข่งขันของ กลุ่ม A2 ครับ 4 คันครับดูซิว่า ใครจะผ่านเข้ารอบครับ มาชมไฮไลท์สวยๆกันดีกว่าครับ นี่ครับ อย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแข่งขันในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ตอนนี้จะถ่ายทอดให้ชมทุกวันครับเวลา 1 ทุ่มตรงครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ